การป้องกันโรคติดต่อและภัยสุขภาพเพื่อการมีสุขภาพดี ตอนโรคไข้หวัดนกกับการป้องกัน โรคไข้หวัดนกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่พบในกลุ่มสัตว์ปีก สายพันธุ์ที่พบได้บ่อยในคนและมักมีอาการรุนแรงคือ เอช ไฟว์ เอ็น วัน โรคนี้สามารถติดต่อผ่านการสัมผัสสิ่งคัดหลั่งจากสัตว์ปีกที่ป่วยโดยตรง เช่น อุจจาระ น้ำมูก และน้ำลายของสัตว์ป่วย หรือทางอ้อมโดยได้รับฝอยละอองของน้ำมูกและน้ำลายที่ปนเปื้อนเชื้อในอากาศ เมื่อสัตว์ป่วยกระพือปีก ผู้ป่วยจะมีไข้สูง ปวดหัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ บางคนอาจมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น ระบบหายใจล้มเหลว จนถึงเสียชีวิต การป้องกันที่สำคัญได้แก่ กินอาหารที่ปรุงสุก หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่ป่วยหรือตาย หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตน และถอดอย่างถูกวิธี ห้ามนำซากสัตว์ป่วยไปปรุงอาหารหรือให้สัตว์อื่นกิน หากมีอาการไข้ ไอ โดยเฉพาะเกษตรกร ให้รีบพบแพทย์ พร้อมแจ้งประวัติการสัมผัสสัตว์ป่วย หากพบสัตว์ปีก หมู วัว ป่วยตายผิดปกติ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที